วันเสาร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในเช้าวันนี้ในบูชาขอบพระคุณเราระลึกถึง ทูตสวรรค์ผู้อารักขา วันนี้เป็นวัน พิเศษอีกวันหนึ่งที่ตัวพ่อเองก็ ชอบมาก เป็นวันที่ สดใสหมายถึงว่าคิดถึง ทูตสวรรค์ผู้อารักขาตัวเอง และก็เราเริ่มต้นพิธีบูชาขอบคุณใน วันนี้ ซึ่งพอทำพิธีสายหน่อยนะครับ เพราะเป็นวันสุดสัปดาห์ เริ่มต้นพิธีก็รู้สึกอุ่นใจ เพราะว่า จากบทเพลงที่เราอ่าน ซึ่งนำมาจากบทเพลงสดุดีที่ เก้าสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งคิดว่าบทเพลงสดุดี เก้าสิบเอ็ด นั้นเหมาะใน ช่วงระยะเวลาที่เรา กำลังเผชิญกับภัยพิบัติโรคระบาด แล้วก็ทำให้เราต้องขอความคุ้มครอง ที่กล่าวถึงว่าเรานั้น เปรียบเสมือนอยู่ใต้ ปีกนกอินทรีก็คืออยู่ใต้ร่ม ปีกของพระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์สอนเราปกป้องเรา ดุจดัง พญาอินทรีที่สอนลูกๆให้บิน แล้วก็เกาะอยู่ที่บนปีกแล้วก็อยู่ใต้ปีก ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้น พอพูดถึงปีกเราก็ต้องคิดถึง ทูตสวรรค์นี่แหละ เพราะว่าอย่างวัน เมื่อที่ฉลอง อัครทูตสวรรค์ไมเคิลแล้วก็กาเบรียลและราฟาเอลก็ได้บอกให้ฟังแล้ว คำว่าทูตสวรรค์นั้น แปลว่า ภาษาต้นฉบับนั้นก็คือ อังเกลอส อังเกลอสนั้นก็หมายถึง ผู้ที่นำข่าวสาร ผู้ที่สื่อสาร ผู้ที่นำทาง มีความหมายที่มากมายทีเดียวนะครับ เวลาเราพูดถึงทูตสวรรค์ คนก็ต้องประการแรกต้องจินตนาการไปก่อน ว่าลักษณะเป็นอย่างไร เราจะเห็นรูปลักษณ์ต่างๆที่ ทั้งศิลปินเขาจะวาดมาเป็นหมื่นๆภาพทีเดียว มีหลายรูปแบบ แต่ที่เห็นบ่อยๆ บางทีก็ เราจะเห็นหน้าเป็นเด็กเลย ทูตสวรรค์เนี่ย ที่ลักษณะหน้าเป็นเด็ก เพราะว่าท่านเป็นจิตที่บริสุทธิ์ บางทีก็เห็นท่านมีแต่เพียงแต่แต่หัว แล้วก็ มีปีกเท่านั้นเอง ก็หมายถึงว่าท่านไม่ได้มีร่างกายดุจเราจะไปที่ไหน อะไรก็ย่อมได้ และเราอาจจะเห็นทูตสวรรค์ที่ถือเครื่องดนตรี อะไรก็มี แต่ไม่ใช่ว่าว่าท่านเล่นดนตรีอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์ว่า พวกท่านเหล่านั้น ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สรรเสริญพระเจ้าตลอดเวลา ดังนี้เป็นต้น หรือบางครั้งเราจะเห็นศิลปินวาดทูตสวรรค์ที่ถือโล่ถือดาบอะไรมากมายทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของที่การ ที่เราจินตนาการ ว่าลักษณะของทูตสวรรค์ นั้นคือใครและอย่างไร ดังนี้เป็นต้น อย่างนี้วันนี้เราก็ คิดถึงทูตสวรรค์ที่เป็นผู้อารักขาหรือ Holy Guardian Angel นั่นเอง ซึ่งจึงจึงมีสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาไตร่ตรองในชีวิตของเรามากมายเลยนะครับ ที่หลายเมือง ก็ได้ ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่ออย่างเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราได้ยินคุ้นเคยมาก อย่างลอสแองเจลิสเนี่ยลอสแองเจลิสที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยที่คนไทยอยู่มาก ทีเดียวที่นั่น เราก็เห็นว่าที่นั่นแหละ น่าจะเป็นเมืองของเทพเทวา ต่างๆ แต่ถ้าว่าก็มี ปัญหาที่มากมาย เราต้องคิดแบบนี้นะครับ แม้ในอาณาจักรสวรรค์ ก็มีทั้งทูตสวรรค์ ที่ดีที่รับใช้พระเจ้า ขณะเดียวกันก็มี ทูตสวรรค์ที่เป็นกบฏ เขาก็ไม่อยากเรียกเป็นทูตสวรรค์เลย เพราะว่าเขาพระเจ้ามีเจตนา แต่เนื่องจากว่าเขามีเสรีภาพในการคิดในการตัดสินใจ ก็จึงมีเราถึงรู้จักในนามของ ลูซิแฟร์หรือลูซิเฟอร์นั่นเอง เดิมทีเขาว่าลูซิเฟอร์เป็นแสงแปลว่าแสงสว่างด้วยซ้ำไป แต่ด้วยความที่จองหอง ด้วยความที่อยากจะมีอำนาจมากกว่า ฉะนั้นทุกแห่งจึงเกิดความสับสน แต่ความภาคภูมิใจของเราก็เหมือนกันนะครับ ทำไมเราเรียกชื่อเมืองหลวงของเราว่ากรุงเทพ กรุงเทพก็คือมหานครที่เต็มไปด้วยเทพ เทวดาเต็มไปด้วยทูตสวรรค์ แต่ในสภาพจริงเราต้องมานั่งคิดดู แล้วนี่เป็นเมืองของเทพเทวา เป็นเมืองของทูตสวรรค์หรือเปล่าอย่างไร ฉะนั้น ถ้ามาพิจารณาถึงมิติความเป็นมนุษย์ พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาทุกคนเนี่ยแตกต่างจากบรรดา สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่สร้างแตกต่างเนี่ยพระองค์มีพระประสงค์ที่แตกต่างแน่นอน อย่างเช่นสรรพสัตว์บางอย่างเนี่ยเขาสามารถปกป้องตัวเองได้ เขามีบาดแผลก็จริงแต่ว่าก็จะมีกลไกในชีวิตที่จะปกป้อง สัตว์เหล่านั้นในตัวเอง แต่ถ้าว่า มาพูดถึงมนุษย์นี่สิ มนุษย์นี่ถ้าพูดกันลึกๆ เป็นสิ่งสร้างที่มีความเปราะบางมากที่สุด หมายถึงว่าตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่มีใครที่เรียกว่าแข็งแรง เรียกว่าทนฟ้าทนฝน อยู่ยงคงกระพันตลอด คนที่แข็งแรงมากที่สุดทางกายภาพ ก็ล้มเจ็บกันไปอย่างไม่คาดคิดก็จำนวนมาก เราได้เห็นตัวอย่างมามากมายนะครับ ฉะนั้นถ้าพูดในภาพรวมแล้ว มนุษย์นั้นมีทั้งบาดแผลทางกาย มีความเปราะบาง มีเรียกว่า เรียกว่าต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะสู้บรรดาสรรพสัตว์ในอื่นๆเนี่ยยาก แต่เนื่องจากว่าเรามีปัญญา เราจึงรู้จักการปกป้องตัวเอง ในชีวิตประจำวันจริงๆของเรา เราจะเห็นคนมากมายทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เด็กถึงผู้เฒ่าผู้แก่ คนอาวุโส เพราะว่าเดี๋ยวบางวันก็ดี บางวันก็เจ็บป่วย เพราะว่าอะไร เพราะมนุษย์นั้นอ่อนแอ เปราะบาง และก็ยังเรียกว่ามีสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่ที่เราไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเราเองได้ แต่ด้วยเหตุนี้แหละ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะต้องมีทูตสวรรค์ เพราะพระเจ้านั้นหลงรักมนุษย์รักพวกเราเนี่ยอย่างเหลือล้นทีเดียว ทูตสวรรค์จึงอยู่เคียงข้างเรา ในชีวิตจึงแต่ละวันมีหลายคนนะครับ ถามเรื่องเกี่ยวกับทูตสวรรค์เนี่ยเป็นคำถามเข้ามาอย่างมากมายทีเดียว ว่าพอเคยเห็นไหม เคยเห็นทูตสวรรค์ไหม เคยเห็นเทวดาไหม อะไรต่างๆ แต่อย่าลืมนะครับ ในทางศาสนจักรคาทอลิกนั้นในมหาวิทยาลัย ก็ยังมีวิชาเทววิทยาเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับทูตสวรรค์ ซึ่งเล่าเรียนกันเป็นปี มีตำราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเล่ม ที่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของทูตสวรรค์นี่แหละ แต่วันนี้เอาเรื่องง่ายๆที่เรารู้สึกยินดีที่เราระลึกถึงท่าน ระลึกถึงทูตสวรรค์ เพราะว่าพระเจ้านั้นได้ส่งทูตสวรรค์มา มาอยู่กับเรา วันนี้โดยเฉพาะเวลาที่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสืออพยพ ซึ่งทุกปีเราก็จะได้ยินอพยพบทนี้แหละครับ คือจำแม่นๆว่าบทที่ ยี่สิบสามเนี่ยแหละ ในขณะที่โมเสสต้องนำประชากรชาวยิวออกมาจากการเป็นทาสในจากประเทศอียิปต์ โมเสสต้องเผชิญกับปัญหาสารพัดนึก ต้องมีความกังวลใจ ต้องนำประชากรประมาณ สองล้านกว่าคนเกือบ สามล้านคน แล้วเขาจะต้องบริหารจัดการอย่างไร ในการที่จะนำประชากรพระเจ้า แต่ทุกครั้ง โมเสสถ้ากังวลกับตัวเองมากไปก็ไปไม่รอด แต่เพราะว่าความที่จะต้องภาวนา และพระเจ้าก็ได้บอกได้เผยแสดงว่า ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เราจะส่งทูตสวรรค์มานำหน้าเจ้า ชี้ทางให้เจ้า ฉะนั้นไม่ว่าจะมีศัตรูใดๆ ใครที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเจ้า คือหมายถึงกับโมเสส พระเจ้าก็จะ ขจัดพวกนั้นไปไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรอย่างไรที่ไหน ฉะนั้น เรียกว่าศาสตร์เรื่องทูตสวรรค์นี่จึงล้ำลึก และพระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์มาจนถึงวันนี้ ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ ฉะนั้นมันจึงมีคำถามขึ้นมา มากมายณวันนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะเราระลึกถึง ทูตสวรรค์ผู้อารักขา คำถามที่ที่ชอบถาม แล้วเราจะรู้จักทูตสวรรค์ของเราได้อย่างไร ด้วยความจริงแล้วมีวิธีที่จะ รู้จักท่านหลายหลายอย่างทีเดียวนะครับ อย่างเช่นว่า มีหลายท่านนักเทววิทยาเขาก็เคยบอกนะครับ บอกว่า เราต้องรู้จักเงียบ บ้างในชีวิตตลอดทั้งวันเนี่ย ตื่นเช้ามาถึงเย็นบางครั้งเรา เรา เราจะเรียกว่ามีภารกิจมากมายทีเดียว จนไม่มีเวลาที่จะนิ่งเงียบ ไตร่ตรอง เราประการแรกเราก็ต้อง รู้จัก สงบสักนิดหนึ่ง หาเวลาอย่างเรียกว่า เงียบๆ และเรียนรู้ ชื่อของทูตสวรรค์ผู้อารักขาของเรา ถามท่านเลย เราต้องภาวนาในที่สงบ และที่สำคัญสุดนั้น เราต้องเป็นผู้ฟัง ในช่วงนี้ภาษาปาฟรานซิสเน้นตลอดเวลา ว่าถ้าเราไม่รู้จักฟัง เราก็ทูตสวรรค์สามารถที่จะ บอกเรากระซิบที่หูเรา เราจึงได้ยินท่านได้ ได้ยินเสียงทูตสวรรค์ได้ ฉะนั้นหัวใจทุกอย่างในทั้งหลายทั้งปวงมาสรุปแล้ว ก็คือต้องรู้จักเงียบ รู้จักนิ่ง รู้จักตั้งจิตภาวนา ดังนี้เป็นต้น แล้วก็ถาม บอกว่าทูตสวรรค์ช่วยบอก บอกหน่อย อาจจะประการที่สองอาจจะขอร้องทูตสวรรค์ของเราเนี่ยแหละ บอกว่า อย่างไรก็ตามส่งเครื่องหมาย ให้เราเห็นสักนิดหนึ่ง ว่าเครื่องหมายนี้ที่สามารถทำให้เราพัฒนาชีวิตได้ไปในทางที่ดี ดังนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดง่ายๆ ที่ขอให้ท่านได้เตือนเราผลักดันเราให้เดินข้างๆเรา และขอเครื่องหมาย ขอให้ท่านได้แสดงออกในสิ่งที่เพราะท่านจะมองเห็นทุกอย่าง ท่านจะอยู่เคียงข้างเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราสามารถที่จะ สนทนากับทูตสวรรค์ของเราและรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวได้ อันที่สามอาจจะเป็นคำแนะนำที่ที่น่ารักดีนะครับ ก็คือ เราอาจจะแต่ละวันเนี่ยเราก็อาจจะเอ่อ เรียกว่าผ่อนคลาย นะครับ เราอาจจะหาเพลงที่เราชอบ เราอาจจะยกเพลงนี้ให้กับทูตสวรรค์ ทูตอารักขาของเรา ทูตสวรรค์ผู้อารักขาของเรา เราอาจจะบอกอุ๊ยฉันเพลงนี้เพลงโปรด ฟังแล้วมันอิน ฟังแล้วมันประทับใจ ก็เป็นไปได้ เราก็อาจจะบอกทูตสวรรค์นี่เพลงนี้ ผมยกให้ท่านนะ แล้วฉะนั้นก็เราจะเปิดเพลงที่เราชอบ แต่ละวันแล้วก็ขอท่าน คุยกับเราด้วยว่าท่านจะบอกอะไรกับเรา มีบางคนก็เหมือนกันแต่ปัจจุบันไม่ค่อยทำนะครับ ก็คือ เอ่อเขียนไดอารี่ บางคนนี่ แต่ก่อนนี่มีธรรมเนียมนะครับว่า นักบุญสำคัญสำคัญนี่เขาก็จะเขียนไดอารี่นะอย่างเมื่อวานเรา ระลึกถึงนักบุญเทเรซาแห่งลีเซียหรือเซนเทเรสเนี่ย พี่สาว ที่เป็นแม่ที่การของนักบวช ก็รู้ว่าน้องสาวตัวเองเนี่ยเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ จึงขอให้เขียนบันทึกประจำวันว่าเรา คิดอย่างไรพูดอะไร และในที่สุดเนี่ยมันก็จะมีผล ต่อมาในภายหลัง ในแต่ละวัน เอ่อ เดี๋ยวนี้คนก็คงไม่อยากใช้เวลาในการที่จะเสียเวลาในการเขียน แต่บางคนก็ยังมีความ เอ่อ เรียกว่าชอบขีดชอบเขียน ฉะนั้นการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ อย่างเช่นภาษาปาฟรานซิสมีคนถามอยู่เหมือนกัน ว่าแต่ละวันนี้มีพงมีพันธกิจจน เหลือล้น แต่เพราะอะไร แต่ภาษาปาพูดแล้วไงบอกอย่าไปกังวลมาก ถ้าเรามีกังวลใจเยอะๆก็ขีดเขียนบันทึกเอาไว้ แล้วก็ไปวางไว้ใต้แท่น ท่านไปวางไว้ที่นักบุญโจเซฟที่กำลังนอน ท่านก็หลับฝันดีภาษาปานั่นแหละ ก็ ก็เพียงแต่บอกว่าถ้าชีวิตเรา ก็บันทึกเรื่องราวสิ่งทั้ง หนักอกหนักใจ หรือว่าบันทึกเล็กๆน้อยๆว่าวันนี้มีอะไรประสบการณ์อะไรสิ่งที่ดี เพราะว่าคนเรานี่มัน มันก็ลืมง่าย แต่พอจากประสบการณ์เมื่อเราได้สามารถที่จะมา เอ่อเปิดดูย้อนหลัง บางทีก็ทึ่งเหมือนกันนะครับ ในที่มีประสบการณ์ส่วนตัว พ่อเองก็ก็ก็ได้ได้มีประสบการณ์พวกนี้บางที ขีดเขียนอะไรไว้เราก็มานั่งคิดโอ้เราขีดเขียนไปได้ไงแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจในภายหลังอีกมากมายเป็นคำตอบ เป็นคำตอบที่ก็เลยต้องเชื่อว่าเป็น ทูตสวรรค์ ทีนี้สัญญาณก็มีเยอะแยะ ในแต่วัฒวัฒนธรรมนะครับแต่ละแห่งเนี่ย จะมีเครื่องหมาย ที่ไม่เหมือนกัน เรื่องนี้น่าจะเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นว่าในพระคัมภีร์นี่ต้องขออนุญาตพูดถึงพระคัมภีร์ ว่าโดยเฉพาะจากหนังสือวิวรณ์หรือว่าหนังสืออะไรเนี่ย จะพูดเรื่องเรื่องของตัวเลขเนี่ยสำคัญมากเลย ฉะนั้นพูดถึงตัวเลขอย่างเราก็รู้อยู่แล้ว ถ้าเราเห็นเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนั้นคืออะไรก็คือ สรรพานุภาพของพระเจ้า พระเจ้าที่เรานมัสการ พระเจ้าที่ที่ที่อยู่เคียงข้างเราพระเจ้าที่ส่งทูตสวรรค์มาให้กับเรา อันเนี้ยในพระคัมภีร์ก็มักจะใช้สัญลักษณ์เรื่องของตัวเลขนี่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าว่าตรงข้ามนะครับถ้าเราเจอเลขหกหกหกเมื่อไหร่นี่ก็คือซาตาน เป็นหัวหน้าปีศาจอันนี้เราค่อยๆเรียนรู้ไป นะครับแต่ว่าทีนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ถ้าเราวัฒนธรรมของฮีบรูนะครับวัฒนธรรมของยิวเนี่ย เลขที่ดูเหมือนเขาชอบก็กลายเป็นเลขสี่สี่สี่ เลขสี่สี่เลขสี่เนี่ยสามตัว แต่ถ้าว่า ทำไมล่ะคนก็เลยตั้งคำถามบอกว่าเลขสี่ สี่สี่เป็นเลขไม่ดี เพราะว่าวัฒนธรรมจีนญี่ปุ่นเกาหลีทางตะวันออกนี่ เขาถือว่าซีนั่นแหละซีก็คือตาย ก็คือเขาบอกอุ้ยเป็นเลขนำความตายแต่ถ้าว่า วัฒนธรรมของฮีบรูวัฒนธรรมของโลกทางนั้น เขากลับเชื่อว่าเลขสี่สี่สี่เป็นเลขมงคล เป็นเลขที่ดีเพราะอะไร เพราะว่า ผู้หนึ่งผู้ใดก็คือทูตสวรรค์เนี่ยแหละอยากจะส่งสัญญาณมาให้เรา อยากจะคุยกับเรา อยากที่จะสื่อสารกับเราในชีวิตแต่ละวันอันนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ยังนอกนั้นยังมีเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง บางทีบางคนก็บอกว่าสิบเอ็ด สองครั้งก็คือหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งแต่บางทีก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นสัญลักษณ์ เรื่องของ อ่า การเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างดี ก็เป็นพลังจากพระเจ้าที่เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนท่าทีชีวิตเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างดีดังนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเราจึงมา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ทูตสวรรค์แล้วทูตสวรรค์อาจจะอยู่กับเราในทุกเหตุการณ์ในชีวิตเพียงแต่ว่าเราต้องสื่อสารให้ได้ สื่อสารก็ต้องคือต้องฟังว่าท่านจะบอกอะไรกับเรา บางคนมีประสบการณ์ตรงนะครับจึงเข้าใจเรื่องนี้ได้ ถ้าจะพูดกันในวันนี้เลยนะครับ ทูตสวรรค์นั้น ก็คือมาบอกเรา ทางการผลักดันการดลใจเรา คือมี เอ่อเรื่องราวมีเสียงดลใจถ้าถ้าคำว่าเสียงดลใจ ให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย ก็แลดูเป็นแง่บวกแต่ว่าหลายคนใช้คำว่าสังหรณ์ใจ เว- เวลาเราจะเดินทางไปไหนหรือเราจะไปทำกิจการอะไร แต่เรารู้สึกว่ามันมีตะขิดตะขวงใจหรือสังหรณ์ใจว่าต้องเลือก เพราะชีวิตจริงของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องเดินทาง ไปแล้วเจอทางสองแพร่งตลอดเวลาจะไปซ้ายหรือจะไปขวา เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะต้องมีแรงดลใจเรากระซิบที่หูเรา อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสมองไปว่าทูตสวรรค์ผู้อารักขานี่ก็เราพบได้ทุกวันก็คือคือคนที่อยู่ใกล้ชิดเรานี่แหละ คือกัลยาณมิตร ที่เราพบอาจจะเป็นใบหน้าของปู่ย่าตายายแน่นอนพ่อแม่ของเรา ครูเพื่อน แล้วก็คนที่ร่วมเดินทางไปกับเราในชีวิตจริงแม้กระทั่ง เด็กที่อยู่ในบ้านแม้กระทั่งคนรับใช้แม้กระทั่งพปรแม้กระทั่งทุกคนเลยแม้กระทั่งเด็กๆโดยเฉพาะบางทีเราต้องฟังเสียงของเด็กนะครับ เพราะว่าวันนี้ สาวกหรือว่าศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้นเถียงกันเรื่องไร้สาระ ก็หมายถึงใครจะเป็นใหญ่ คือแย่งชิงอันนี้เป็นกิเลส ลุ่มหลงในชีวิตอยากจะมีตำแหน่งใหญ่โตในชีวิต แต่ทว่า แต่ทว่าพระสันตะปาจึงเตือนว่า เทศว่าพระเยซูคริสต์จึงสอนเราว่า ถ้าใครก็ตามที่มีใจใสๆซื่อๆนั่นแหละแบบเด็กเพราะในสังคมสมัยนั้นโดยเฉพาะสังคมยิวนี่เขาเขาทิ้งเด็ก ทิ้งเขาบอกมายุ่งแม้กระทั่งชาวตะวันออกเราก็เหมือนกัน อันนี้เรื่องของผู้ใหญ่เด็กๆอย่ายุ่งเรามักจะพูดแบบนั้น แต่ในสังคมยิวสมัยนั้นยิ่งแรงนะ ทั้งเด็กทั้งสตรีทั้งคนพิการคนที่ยากจนอันนั้นอย่าพูดถึงเลย ตัดเขาออกไปแต่วันนี้เนี่ยพระสันตะปาฟรานซิส ได้บอกให้ก้าวเดินไปด้วยกันเราไม่สามารถตัดผู้ใดทิ้งเลยสักหนึ่งคน แม้กระทั่งบุคคลนั้นจะแลดูว่า เอ่อ เขาในสังคมอาจจะไม่ยอมรับหรืออะไรแต่บางทีถ้าเราเปิดใจฟัง เขาอาจจะกลายเป็น ทูตสวรรค์ผู้อารักขาเราก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเราก็ย่อมได้ และนี่แหละครับเป็นข้อคิดมากมายนะครับถ้าจะให้พูดถึงทูตสวรรค์ผู้อารักขาจะได้ข้อคิดประจำวันมากมายแต่วันนี้เราเริ่มต้นง่ายๆกันแล้วกัน เราซื่อๆใสๆ เราขอภาวนาขอนั่งเงียบๆสักครู่หนึ่งคุยกับทูตสวรรค์ขอให้ท่านส่งสัญญาณ มากระซิบที่หูเราผ่านทางใครเครื่องหมายอะไรก็ได้ ดังนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณแน่นอนเป็นวันที่พ่อเป็นวันหนึ่งที่เป็นวันเฟเวอริตเป็นวันที่ชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนที่ที่ชอบทูตสวรรค์ว่างั้นเถอะ ว่าทุกคนก็คือทูตสวรรค์ที่อยู่ใกล้เราแต่ขณะเดียวกันอย่าลืมนะปีศาจมันก็ชอบแฝงมาทำให้เราหลุดทำให้เราอาจจะ หวั่นไหวแต่เราจะไปตกใจ เพราะว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้านั้นจะปกป้องเราดุจดังที่พระองค์ตรัสกับโมเสส นะครับไปแล้วฉะนั้นพ่อภาวนาในวันนี้มากเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาผู้ที่อยากจะสนทนากับทูตสวรรค์ขอให้ได้คุยกับทูตสวรรค์ของตัวเองอย่างอย่างอย่างมีความสุข พอภาวนาสำหรับผู้ที่ต้องการคำภาวนาหาทางออกในชีวิตที่ไปถึงทางตันหรือผิดหวังในชีวิตเนี่ยพออยากจะคิดถึงพวกนี้มากเป็นพิเศษขอให้ทูตสวรรค์ผู้อารักขาบรรเทาใจ พอภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ผู้ที่วันคล้ายวันเกิดในวันที่สองตุลาคมและเดือนตุลาคมทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนสวดแม่พระ สายประคำเราก็จะสวดด้วยกันด้วยนะครับเพื่อเจตนารมณ์ต่างๆและทุกคนที่มีชื่อว่า Angel ใครก็ตามที่ชื่อ Angel หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ ทูตสวรรค์ใน ชาวอิตาเลียนหลายคนนิยมชื่อนี้นะครับแต่เขาเรียกว่า Angelo Angelo Angela เขาชอบนี้แปลว่าเทวดา ฉะนั้น เราก็ขอให้ทุกคนรักษาปีกไว้ดีๆนะครับทุกคนบินได้เราต้องมีอิสรภาพทำให้ชีวิตมีสีสัน บินให้ได้อย่าให้ปีศาจมันมาตัดปีกเรา อย่าให้ทำให้ปีกเราหัก เราจะต้องรักษาปีกของเราไว้ให้สง่างาม ฉะนั้นเราจะเดินทางบินไปด้วยกันนะครับขอพระเจ้าประทานพระพรอาเมน